ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้ฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาไหว้ขอพรกันที่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเคยมีคนกล่าวว่าใครอยากปลดหนี้มีชีวิตที่สุขสบายต้องมากราบขอพรหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับเพราะว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอพรหรือว่าบนบานศาลกล่าวในเรื่องอะไรก็ตามนะครับหลวงพ่อโตก็จะเมตตาให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปมูกันดีกว่าครับ เดิมวัดบางพลีใหญ่ในมีชื่อว่าวัดพลับพลาชัยชนะสงครามสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับตั้งอยู่ที่ริมคลองบางพลีจังหวัดสมุทรปราการความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้อยู่ที่หลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัยเบิกเนตรขัดสมาธิองค์สีทองอร่ามที่มีตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนานครับครับคุณผู้ชมครับซึ่งด้านหลังของผมนะครับจะมีองค์หลวงพ่อโตครับประดิษฐานอยู่นั่นเองครับซึ่งชาวบ้านนิยมมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่ในเพื่อขอพรขอความเมตตาให้ท่านช่วยเหลือครับมีเรื่องเล่าต่อกันมาในตำนานหลายเรื่องนะครับเล่าขานนะครับถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวของผู้ที่มาไหว้ขอพรหรือว่าผู้ที่ศรัทธานั่นเองครับที่ได้รับหลังจากที่ขอพรองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการค้าขายเงินทองและการปลดหนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรด้านในกันดีกว่าครับ เชื่อว่าท่านสามารถขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หายในเร็ววันนะฮะและสามารถคุ้มครองให้ผู้ไปกราบไหว้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนั่นเองครับและลูกศิษย์หลากหลายคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นยากที่จะอธิบายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งภรรยาค้าขายอาหารทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตแต่สามีกลับไม่เคยช่วยเหลือและยังขโมยเงินของภรรยาจากการค้าขายไปเล่นการพนันจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวหนำซ้ำยังสร้างหนี้สินนะฮะผู้เป็นภรรยามีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อโตอยู่แล้วนะครับจึงชวนสามีมากราบองค์หลวงพ่อโตและอธิษฐานขอพรและกลับตัวเสียใหม่โดยขอให้ค้าขายดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่แล้วก็สวดมนต์ขอพรท่านและตั้งแต่กลับมาจากการสักการะองค์หลวงพ่อไม่นานนักครับสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้รับแต่สิ่งดีๆปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์ขอพรท่านสม่ำเสมอก็ยิ่งพบแต่สิ่งดีๆเรื่อยไปครับคุณผู้ชมครับความเชื่อเรื่องการขอพรช่วยแก้ไขปลดหนี้สินนะครับคือหากผู้บนบานมีหนี้สินอันเกิดจากสาเหตุใดๆก็ต้องสัญญาลั่นวาจาต่อหน้าหลวงพ่อโตว่าหากปลดหนี้สินหมดแล้วจะทำความดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะครับเช่นหากคุณผู้ชมนะครับเป็นหนี้สินจากการค้าขายก็ต้องสัญญาว่าจะค้าขายด้วยความสุจริตไม่คดโกงนะฮะหรือว่า ใครที่เป็นหนี้สินจากการพนัน อยากปลดหนี้ก้อนนี้ให้หมด ก็ต้องสัญญาต่อหน้าองค์หลวงพ่อโตนะครับ ว่าหากหมดแล้วจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันตลอดชีวิต หรือหากใครที่เป็นหนี้สินจากบัตรเครดิตนะครับ ก็เมื่อปลดหนี้แล้วต้องสัญญาว่าจะไม่สร้างหนี้เพิ่ม จะไม่ใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าใครที่มีหนี้ก็อย่าลืมนะครับ สามารถมาขอพรตรงนี้ได้เลย ศักดิ์สิทธิ์มากๆจริงๆครับ เคล็ดลับที่เล่าสืบกันต่อมาอันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปทำที่บ้านแล้วก็ระลึกถึงหลวงพ่อโตได้เลยนะฮะ หยิบน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งและตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดบทคาถาร่ำรวย ทะนังโภคังทุสะมะนินะนัง โภคังทุสะมะนิอุมิอะมิอะมะหิสะตังสนะพุทธังสะสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะ หลังจากนั้นครับนำน้ำนั้นนะครับมาพรมให้ทั่วบริเวณบ้านเรือนร้านค้าแล้วหมั่นสวดเป็นประจำก็จะช่วยให้ส่งเสริมการค้าขายดีขึ้น และมีความรุ่งเรืองในชีวิตนั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากนะครับที่ประสบปัญหาเรื่องหนี้สินมักจะมาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับแห่งนี้อยู่เป็นประจำนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับหากใครที่มีหนี้มีสินอยากจะหมดหนี้หมดสินครับก็อย่าลืมมาไหว้ขอพรนะครับกับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนั่นเองนะครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ก้องซด พชร์มู